สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพ้อกับสาวกี้พากิน channel เด้อจ้ามื้อนี้สาวกี้พากิน channel จะพาพ่อแม่พี่น้องมากินปลาเผาจ้าเมี่ยงปลาเผานั่นล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย ก่อนที่จะไปกินฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวกี้ในด้วยจ้าเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ไปกินกันเลยจ้ะพี่น้องอุ้ยปลาตัวบักใหญ่หนึ่งจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บหลายจ้ะเนาะจ้ะเนาะ ไปเลยจ้า อืม ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะพี่น้อง อืม น้องเนื้อปลา ไปเลยจ้ะ อืม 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 มีแจ่วปลาร้านำบ่จ้ะมื้อนี้ อืม กินกับอันนี้พี่น้อง แจ่วปลาร้ากับดอกแคลวกจ้ะพี่น้องแซ่บ อืม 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 รสหลายแหน่เด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ อืม ติดแข้ว อืม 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 <laughs> แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ อืม ข้าวปุ้น เมนูสงกรานต์ก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ รวมญาติกันเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเมี่ยงปลา ปลาข่อใหญ่เบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ หาบ่ได้จ้ะปลาข่อใหญ่ อืม เมนูนี้ เอฟ ซี ขอมาเด้อจ้า สาวกี้เลยจัดให้จ้ะ อืม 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 แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง เมนูให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็กินได้เนาะจ้ะเนาะปลาเนาะ พี่น้องห่อผักกาดเนาะจ้ะพู้นน่ะ เฮ้ย อืม ปลาจ้ะปลา คำใหญ่หลาย กินบ่ได้เดะนี่ <laughs> อืม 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 พี่น้องฝนตกอยู่บ่คะทางบ้านพี่น้อง มื้อเช้านี่ฝนครึ้มจ้ะพี่น้อง ฝนรินจักหน่อยหนึ่งค่ะทางอำนาจ อืม อืม จัดให้แล้วเด้อจ้า เอฟ ซี <laughs> ปลาเผา อืม คำนี้เด้อจ้าแซ่บๆนำกันจ้า ขอคำใหญ่ๆหน่อยเด้อจ้าคำหนึ่ง <laughs> ไปจ้ะพี่น้องไป อืม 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 อืมแซ่บ พี่น้อง อัน ส่วนสิแท้แซ่บที่สุดของปลาสาวกี้ว่าพุงมันเลยจ้ะ อืม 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 แซ่บจ้ะพี่น้อง อืม อืม จ้ะพี่น้องดอกแค ปลาแล้วก็ แจ่วปลาแดกจ้ะพี่น้องแจ่วปลาแดกไป อืม อืม หอมหอมปลาแดกพี่น้อง อืม เพิ่นบอกว่ากินปลา อั่น บ่ให้พลิกเนาะจ้ะผู้เฒ่าเพิ่นว่า มันเป็นหยังจ้ะพี่น้อง โอ๊ยก้างเอาออกบ่ได้ โอ้ โอ้ยกินปลาจะเบิดเป็นโตพี่น้อง สาวกี้แหม ของมักเด้อนี่ เมี่ยงปลา อืม อืม <laughs> อืม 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 ไปจ้า ไปจ้า แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง โอ้ย วันสงกรานต์บ่ได้ไปไสอยู่แต่บ้านจ้ะพี่น้องเอ้ย จะแม่นมันอันนี้เนาะ โควอกโควิดนี่ เฮ็ดให้บ่ได้เฮ็ดประเพณีบ้านเมืองเราสืบสานวัฒนธรรมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แห่ดอกไม้แห่หยังก็บ่ได้จัดเนาะจ้ะ อืม อืม พี่น้องมื้อนี้สาวกี้ก็อิ่มแล้วเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาวกี้แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะมื้อมื้อนี้วันสงกรานต์มื้อสุดท้ายพี่น้องก็ระมัดระวังการใช้รถการใช้ถนนแหน่เด้อจ้า สาวกี้เป็นห่วงเด้อจ้า มื้อนี้สาวกี้ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ